มรเคลมชุดไทยแล้วต้องอายชาวโลก อายคนทั่วโลกท่านผู้ชม เนื่องจากว่าใส่ชุดไทยแล้ว ปกติจะมีความสวยงาม มีความว้าวนะครับ มีความเป็นคาแรคเตอร์สูง แต่นี่คือใส่แล้วเหมือนผีปอบนะครับ เหมือนผีย่าวาย เหมือนซาตาน เห็นแล้วอุบาทว์ตามากๆท่านผู้ชม นี่คือแนวคิดของคนเขมรนะครับ มีองครักษ์ด้วยนะเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ บ่าวยอดขึ้นให้ดู ซึ่งบ่าวยอดแน่นอนแหละ บ่าวยอดจะมาพูดถึงในวันนี้คือเรื่องของชุดไทยนะครับ ซึ่งคนไทยก็ได้ยื่นไปในองค์การยูเนสโกแล้วนะพี่น้องนะ คือปีหน้านี้ก็คือจะเป็นชุดไทยแบบ 100% นะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่ายูเนสโกรองรับเนี่ยเนาะ ยูเนสโกอนุมัติแล้วนะครับ จะเคลมอีกหรือเปล่า แต่ถามว่าเขาพิจารณาแล้วก็คือปีหน้านี้ก็คือจะเป็นของไทยแบบ 100% เลยนะครับ เขมรไม่เกี่ยวแล้วนะ แต่เขมรก็คือมีความหน้าด้านนะครับ หน้าทนนั่นแหละ ขนาดของคนลาวเนี่ย เสียงแคนลาวเนี่ย ที่เป็นมรดกของคนลาวแบบ 100% แล้ว เขายังเคลมเลยนะ เพราะว่าเขาไม่รู้จัก เขาไม่มีการศึกษานะท่านผู้ชม อย่างเคสนี้นะท่านผู้ชมนะ ซึ่งบ่าวยอดได้ดูนะครับ ก็อุบาทว์ตามากๆนะครับ บ่าวยอดเห็นคนไทยใส่นะครับ ก็จะมีความโดดเด่นนะครับ เดี๋ยวบ่าวยอดขึ้นให้ดูนะ นี่คือคนไทยใส่นะครับ นะ เอาดารา เอานักแสดงที่ดังๆนะครับ ไม่ใช่ภาพ AI นะ ดาราไทยแบบ 100% นะครับ มีพี่เบลล่าเนาะ แล้วก็มีพี่ไมค์ แล้วก็มีหลายๆคนอีกขึ้นใหม่นะ นี่คือคนไทยเขาจะโปรโมทแบบนี้ ซึ่งจะแตกต่างจากคนเขมรนะครับ ที่โปรโมทแบบไหนนะครับ ให้อายชาวโลก โปรโมทแบบไหนให้ทุเรศที่สุดนะครับ นี่คือได้เห็นแล้วครับ เหมือนบ่าวยอดดูแล้วก็เหมือนดูหนังผีปอบนะครับ นี่เหมือนหนังไทยเนาะ หนังสมัยก่อนก็จะมีแบบว่าหนังปอบนะครับ เหมือนแบบว่าผีกินเนื้อสดดิบๆนะครับนะ เนื้อแบบสดๆเนาะ กินเครื่องในไก่แบบนี้ ดูแบบนั้นซะเลยนะครับ ไม่เป็นที่น่าดูเลยนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาชมนะ มาด่ามาประจานนะครับ ได้เห็นแล้วคือเอาไปให้เสียเครดิตนะครับ เอาไปให้เสียชื่อชุดไทยหมดเลยนะ มีองครักษ์ด้วยนะครับ องครักษ์ก็น่าจะลูกน้องผีปอบนะครับ ได้เห็นแบบนี้คือคนไทยคิดอย่างไรครับ ซึ่งบ่าวยอดเองนะครับ ในนามคนลาวนะ บ่าวยอดพูดเต็มปากว่านี่คือมันชุดไทยนะครับ ชุดไทยแบบ 100% นะครับ อย่างชุดโขนเนี่ยก็จดทะเบียนไปในปี 61 นะครับ ชุดโขนนี่ก็คือของไทยแบบ 100% แต่เขาก็ยังเคลมนะครับ ชุดไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนพิจารณานะครับ หลักฐาน แต่ว่าปี 69 เนี่ยครับ ที่จะมาถึงนี้ก็คือเป็นของคนไทยแบบ 100% แน่นอนนะครับ คือเขมรเองนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้มีความรู้นะครับว่า สิ่งไหนที่เป็นของใครของใคร เพราะว่ายูเนสโกเนี่ยเขมรเองก็คือ บ่าวยอดพูดเลยว่าคงไม่รู้จักนะครับ คงไม่รู้จักหรอกว่าคำว่ายูเนสโกนี่คืออะไรนะครับ มันหมายความว่าอะไร ซึ่งยูเนสโกนี่ก็เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าคอยตรวจสอบแล้วก็รองรับนะครับ เป็นองค์กรโลกเลยนะครับ ระดับโลกเลย ซึ่งจะรองรับว่านี่คือของใครนะครับ ก็ต้องมีหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้ารองรับแล้ว ถ้าปกติแล้วก็คือจับต้องไม่ได้ สามารถเอาผิดได้นะครับ แต่เขมรมันไม่รู้จักนะครับ มันไม่รู้จักว่านี่คืออะไรยูเนสโกเนี่ยครับ คือแน่นอนว่าความรู้นะครับ แนวคิดมันแตกต่างจากคนไทยนะครับ สิ้นเชิงนะครับ คือทุกเรื่องทุกราวเนี่ยเขมรเองเนี่ยคืออยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยนะครับ ชุดโขนไทยนะ แคนลาว เสียงแคนลาวนะครับ ผ้าซิ่นลาวนะครับ คือในหัวของเขานี่ก็จะมีแต่การเคลม การอยากได้ของคนอื่นนะครับ ซึ่งมันดีไหมนะครับ มันไม่ดีหรอกครับ มันดีก็มันได้ใส่ ได้ชมนะ แต่ถ้าว่าคนทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะประจานนะ รุมประณามนะครับ ว่าชุดแบบนี้นะครับ มันเป็นชุดไทยนะครับ นะ มันเป็นชุดที่บรรพบุรุษคนไทยเนี่ยสร้างขึ้นให้ ชุดเขมรล่ะมีไหม มีนะครับ แต่นะครับ มันไม่ชอบนะครับ มันไม่ใส่นะ มันอยากได้ของคนอื่น เพราะว่ามันดังนะครับ ของมันไม่ดัง เพราะว่าพัฒนาไม่เป็นครับนะ โปรโมทก็ไม่เป็น คนอื่นเขาโปรโมท หรือว่าเขาทำเนี่ย เขาก็จะเอาคนที่สวยที่สุดนะครับ ในประเทศนะครับ คนที่มีระดับ คนที่มีออร่านะครับ ที่จะสามารถให้ชุดเนี่ยมันโดดเด่น แต่เขมรคือมันเอาผีปอบนะครับนะ ผมยังงงในเขมรนะ เอาผีปอบมา เขาเรียกว่ามาโปรโมทนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าแนวคิดของ หรือว่าเป็นคาแรคเตอร์ของเขา หรือว่าเป็นคอนเทนต์ของเขา อันนี้บ่าวยอดไม่รู้นะ ว่ามันจะได้ผลแบบนี้ไหม ซึ่งบ่าวยอดดูแล้วมันอุบาทว์ตานะครับ มีแต่จะลบทิ้งซะมากกว่านะ มันไม่ได้มีความโดดเด่นนะครับ ไม่ได้มีความอลังการใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นเห็นแล้วนะครับ อุบาทว์นะครับ อย่าทำเถอะนะ เคลมชุดไทยนะ แล้วเอาไปทำแบบนี้ก็คือมันไม่ดีนะครับ ไม่เหมาะสมนะ ฝากเตือนนะครับ ฝากเตือนคนที่กำลังทำแบบนี้ คนเขมรนั่นแหละนะครับ ฝากเตือนคนเขมรแหละ ซึ่งคนลาวเนี่ยเขาถามว่ามีไหมใส่ชุดโขนชุดอะไรเนี่ย ชุดไทยนะ ชุดโขนเนี่ยหาดูยากนะ แต่ถามว่าเขาบอกว่าของใคร ก็ของไทยนั่นแหละ ถ้าตามเนี่ย แต่ถ้าว่าชาวบ้านเรา เราก็ใส่ได้นะครับ แต่คนลาวเนี่ย เวลาจะทำอะไรก็เหมือนคนไทยท่านผู้ชม ไม่ว่าจะใส่ชุดไทย ชุดโขนเนี่ย ก็คือก็ต้องมีวิธีครอบครูไหว้ครูนะครับ คือเอาตามความเชื่อที่เราบรรพบุรุษเราสร้างมานะ เพราะว่าเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีความขลัง เอาไปทำแบบนี้เหรอครับ ไม่ได้นะครับนะ มันต้องมีวิธี มีขั้นตอนนะครับ ทำให้โดดเด่น ทำให้ทุกคนรู้ว่านี่นะครับ คือประเทศไทย นี่คือของไทยนะ คนลาวเองก็ให้ใจคนไทยแบบ 100% นะครับ ซึ่งต่างจากคนเขมรที่ไม่ชอบคนไทยนะครับนะ แล้วก็ก๊อปของไทย ไม่ชอบนะครับคนไทย แต่ก๊อปของไทย กินของไทยนะครับ ใช้เงินบาทไทย บ่าวยอดไม่รู้ว่าตรงไหนที่เป็นจุดระบุนะครับว่าไม่ชอบจริงๆนะครับ หรือว่าไม่รักจริงๆ อันนี้บ่าวยอดไม่รู้นะครับ แต่สิ่งที่บ่าวยอดได้เห็นนะครับกับตาเนี่ย ก็คือไม่โอเคแล้วครับนะ ไม่โอเคแล้ว เห็นแล้วก็คือทุเรศอุบาทว์ตามาก ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ กับการโปรโมทชุดเขมรที่เคลมไทยนะครับ เหมือนผีปอบไหมนะครับ เหมือนผีกระสือไหม ให้ทุกคนคอมเมนต์มา บ่าวยอดเองก็ดูแล้วก็คือทุเรศมากๆนะครับผู้ชมนะ ก็มันเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงแนวคิด ลักษณะท่าทางของเขาเนี่ยนะ ไม่ได้บูลลี่คนนะ แต่มาพูดถึงเรื่องแนวคิดนะครับ ลักษณะของเขา สำหรับคลิปนี้นะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บ อย่าได้ อย่าไข้ อย่าจน สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ